สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่อง BSide Gamer มากๆเลยนะครับทำให้ช่องเราเนี่ยมียอด Subscribe เกิน 1,000 แล้วเย้ แล้วในวันนี้นะครับผมเราจะยังไม่ move on จาก Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับผมเพราะว่าเราจะมาคุยถึงเรื่องของเวเนซ่ากัน จากการที่มีคนคอมเมนต์ในคลิปรวมฉากจบมากมายเลยนะครับผมซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมในการช่วยเสริมรายละเอียดที่ผมขาดหายไปนะครับและก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมยังติดใจอยู่นะครับผมก็คือคอมเมนต์ที่บอกว่าแวนนี่กับเวเนสซ่านะครับผมเป็นคนคนเดียวกันนะแต่มี2บุคลิกนั่นเองและเวเนสซ่าที่อยู่บนตึกตอนไฟไหม้ก็คือวิญญาณนะครับผมและนั่นก็ทำให้ผมสงสัยและพยายามหาข้อมูลของตัวเกมด้วยการตามหา CD ทั้ง16แผ่นนะครับผมซึ่งเป็นความลับของเกมในภาคนี้เลยนะครับรวมทั้งยังหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตนะครับผมสุดท้ายนะครับก็ยังมีจุดที่ผมไม่เชื่อว่าแวนนี่กับเวเนสซ่าเนี่ยเป็นคนเดียวกันอยู่ดีนะวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาชวนทุกคนมามองอีกมุมหนึ่งด้วยการเปิด6หลักฐานว่าแวนนี่กับเวเนสซ่าไม่ใช่คนเดียวกัน และมาช่วยกันคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าหลักฐานที่ผมนำมาเสนอเนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า หลักฐานที่1เวเนสซ่าในกองไฟ หลักฐานแรกนะครับผมที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือฉากจบทางออกหนีไฟนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นี่เองโดยเวเนสซ่านะครับผมที่ปรากฏตัวออกมานะครับไม่ได้ออกมาในร่างกายที่เลือนลางหรือว่าหายตัวได้แต่อย่างใดนะครับอีกทั้งยังออกมายืนดูในสภาพตกใจมากกว่าเสียใจด้วยนะครับตัวเองตายไปแล้วทั้งทีเหลือแต่วิญญาณที่ถูกขังอยู่ในห้างแต่กลับออกมาตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าเสียใจที่ตัวเองตายไปแล้วนะครับผม ตัวที่มีคนตั้งคำถามนะครับว่าถ้าไม่ใช่วิญญาณแล้วทำไมเวเนสซ่าถึงเดินไปอยู่ทางกองไฟแบบนั้นเล่า ผมคิดว่าเวเนสซ่าเนี่ยไม่ได้เดินเข้าไปหากองไฟนะครับผมแต่ว่าวิ่งหนีออกมาตามทางออกหนีไฟมากกว่าเพราะว่าตรงนั้นนะครับผมถ้าจะให้พูดมันก็คือทางออกหนีไฟนี่เองนะครับถ้าเวเนสซ่าเห็นว่ามีไฟไหม้ก็อาจจะหนีออกมาตามทางออกหนีไฟแล้วก็พบเหตุการณ์นี้เข้าก็เป็นได้นะครับผม หลักฐานที่2การจับตัวเกโกรี่ หลักฐานที่2นะครับผมก็คือตอนที่เวเนสซ่าเนี่ยจับตัวเกโกรี่ได้นั่นเองนะครับมันก็จะดูแปลกๆนะครับที่เวเนสซ่าอุตส่าห์ขังเกโกรี่ไว้แล้วก็กลับไปเปลี่ยนชุดแวนนี่เพื่อที่จะกลับมาฆ่าเกโกรี่อีกทีหนึ่งนะครับแถมตอนที่เวเนสซ่าเนี่ยพูดอยู่ในจอก็ยังสามารถเปลี่ยนชุดเป็นแวนนี่ได้อย่างรวดเร็วภายใน1เฟรมถ้าบอกว่าเป็นคลิปที่อัดเสียงทิ้งไว้ก็มันก็ยังแปลกอยู่ดีนะครับผมตามหาเกโกรี่มาตั้งนานพอเจอเกโกรี่ปุ๊บก็เอาเวลาไปตัดต่อคลิปวิดีโอให้เกโกรี่ดูจนเกโกรี่รู้ตัวหนีไปได้ทันซะอย่างนั้นน่ะ หลักฐานที่3เลขที่คนไข้ของนักบำบัด หลักฐานที่3นะครับผมก็มาจากข้อมูลใน CD เนี่ยแหละครับ โดยใน CD นะครับผมจะเป็นการพูดคุยของนักบำบัดกับคนไข้2คนนะครับ โดยคุยทีละคนนะ ถ้าเราสังเกตตัวเลขของ CD แต่ละแผ่นนะครับ เราจะรู้ได้ว่าตัวเลข2ตัวหน้าหลังขีดกลางนะครับ ผมก็คือ
Isn't it a pretty day?
เลขที่ของคนไข้นั่นเอง
No.
คนไข้เลขที่ 46 นะครับผมจะเป็นคนที่ไม่เคยพูด
Right.
ตอบนักบำบัดเลยนะครับ
Too bright.
และก็คือแวนนี่นั่นเองนะครับ
I'll pull the shades.
เพราะว่านักบำบัดเนี่ยเคยบอกว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการแฮ็ก
Better.
หุ่นยนต์ได้
When the shades pulled, it fills in your cubbyhole or cage.
เหมือนที่ แวนนี่สามารถ ทำได้ตอนที่เราบุกรังแวนนี่ในฉากจบนะครับผม
Yeah.
และคนไข้เลขที่
So you're not talking to me again today.
71 เนี่ยก็คือแวนเนสซ่านะครับ เพราะว่านัก บำบัดเนี่ย
This isn't all that productive anymore.
มีการเรียก ชื่อเวเนสซ่าเองเลยนะครับ
Don't you think the sessions are more successful when you talk to me?
แปลว่าแวนนี่เนี่ยมา พบนักบำบัดก่อนที่เวเนสซ่าจะมาซะอีก โดยคนไข้คนอื่นขั้น
You know everyone associated with this company gets performance reviews, right?
กลาง อีกตั้งกว่า 30 คนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นคนเดียวกันจริงแล้วก็แวนนี่เนี่ยควรจะ
When my sessions don't get results, my reviews aren't going good.
เป็นบุคลิกที่เกิดมาทีหลัง
If you don't want to talk for your own sake,
หลังจากที่ กริดแถบควบคุมเวเนสซ่าต่างหากนะ ครับ
how about for mine?
และนักบำบัดก็ไม่น่าจะต้อง มานับเลขคนไข้แยก
You don't want me to get in trouble, do you?
กันแบบนี้ด้วย
I could be put.
หลักฐานที่ 4 สวัสดีเวเนสซ่า หลักฐานที่ 4 นะครับผมก็คือใน CD แผ่นที่ 1 5 7 แล้วก็แผ่นที่ 11 นะครับผมนักบำบัดเนี่ยจะมีการพูดสวัสดีเวเนสซ่าโดยที่ไม่มีอาการลังเลอะไรเลยนะครับ แต่กับแวนนี่เนี่ยถ้าจะมีการสวัสดีกันบ้างก็จะไม่เคยพูดชื่อเลยนะครับผมหากทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนเดียวกันที่มี2บุคลิกนะครับ นักบำบัดก็น่าจะมีความลังเลในการเรียกชื่อเวเนสซ่าบ้าง หรือว่าหากจะมีการเรียกชื่อเวเนสซ่าตอนที่คุยกับแวนนี่บ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับผมและนี่กลับไม่มีอะไรเลยนะครับเห็นไหมล่ะ หลักฐานที่ 5 เวเนสซ่าย้ายไปแต่แวนนี่ยังอยู่ หลักฐานที่ 5 นะครับผมเราก็ยังจะวนเวียนอยู่ใน CD นะครับ โดย CD แผ่นที่ 12 เนี่ยจะเป็นการพูดคุยกันว่าเวเนสซ่านะครับจะต้องย้ายไปที่อื่นแล้ว แต่ก็ยังมี CD หลังจากนั้นอีก โดยที่เป็นการพูดคุยกับแวนนี่เพียงอย่างเดียวนะครับ และไม่มีการกลับไปพูดคุยกับเวเนสซ่าอีกต่อไป ถ้าเวเนสซ่ากับแวนนี่เนี่ยเป็นคนคนเดียวกันแต่2บุคลิกทำไมเวเนสซ่าย้ายไปแล้ว แต่ยังต้องกลายเป็นแวนนี่แล้วก็กลับมาหานักบำบัดคนเดิมอีก ข้อนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่ make sense ที่สุดเลยนะครับผมทำให้ผมไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าแวนนี่กับเวเนสซ่าเนี่ยเป็นคนเดียวกันจริงๆ หลักฐานที่ 6 อดีตที่แตกต่าง หลักฐานที่ 6 นะครับผมมาจาก CD แผ่นที่ 3 นะครับ เราจะได้รู้จากนักบำบัดนะครับว่าเวเนสซ่าเนี่ยมีพ่อชื่อบิล เราจะยังไม่สนใจนะครับว่าบิลเนี่ยเป็นใคร แต่จะมีการสู้คดีกับแม่ของเวเนสซ่าด้วยนะครับ ซึ่งพ่อของเวเนสซ่าเนี่ยก็บังคับให้เวเนสซ่าเนี่ยให้การว่าร้ายแม่ของเธออีกด้วย จะเห็นได้ว่าชีวิตของเวเนสซ่าเนี่ยก็น่าสงสารมากๆ โดยในแผ่นที่ 8 เนี่ยก็บอกว่าชีวิตของแวนนี่เนี่ยก็น่าเศร้าและก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลย แต่ในแผ่นที่ 16 นะครับผมนักบำบัดกลับบอกว่าอดีตของแวนนี่เนี่ยที่เขียนไว้ในเอกสารเป็นของปลอมทั้งหมด แวนนี่เนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ดีนะครับ แล้วก็ยังมีเพื่อนสมัยเด็กที่ดีอีกด้วย หากว่าแวนนี่เนี่ย เป็นบุคลิกที่2ของเวเนสซ่าจริงๆแล้วก็นักบำบัดเนี่ยจะไปหาอดีตของแวนนี่มาได้ยังไง ยกเว้นซะแต่ว่าอดีตของเวเนสซ่าเนี่ยก็ปลอมด้วยซึ่งถ้าขนาดบอกได้เป็นจากฉากว่ามีการขึ้นลงขึ้นศาลกันการจะไปตรวจสอบว่าจริงหรือปลอมเนี่ยมันทำง่ายอยู่แล้วน่าจะรู้ตั้งแต่คุยกับเวเนสซ่ายังไม่จบด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าแวนนี่กับเวเนสซ่านะครับผมไม่ใช่ฝาแฝดและยังไม่ใช่คนสองบุคลิกอีกด้วยแล้วทำไมทั้งสองคนถึงหน้าตาเหมือนกันได้นะครับ ถ้าดูจากตัวเลขของ CD แล้วเนี่ยแวนนี่จะต้องมาหานักบำบัดก่อนเวเนสซ่านานพอสมควรแปลว่าก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่อายุจะมากกว่านะครับและเมื่อหน้าตาเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่พี่น้องหรือฝาแฝดก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวข้องเป็นแม่ลูกกันก็ได้นะแบบคุณแม่ยังสาวอะไรเงี้ย หรือว่าปิดแท็บเนี่ยอาจจะเลือกควบคุมแวนนี่เพราะว่ามีหน้าตาเหมือนกับเวเนสซ่าก็ได้นะครับหรืออาจจะไปศัลยกรรมมาทีหลังนะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่การงานของเวเนสซ่านะครับที่จะต้องอยู่ตรวจตาตอนกลางคืนเพื่อจับเด็กไปยังไงล่ะ และนี่ก็เป็นเพียงทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาจากคำบอกใบ้ของตัวเกมเท่านั้นนะครับผมถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่ามีข้อคิดเห็นยังไงกับทฤษฎีนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับซึ่งสิ่งที่ผมคิดเนี่ยอาจจะผิดก็ได้เพราะว่าตัวเกมเนี่ยไม่ยอมบอกความจริงเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกัน Subscribe ช่อง BSide Gamer ไว้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย